ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຕໍ່ນົກອີລຸມມື້ນີ້ກະ ເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ຍິງ ໂອ້ ມັນເຫັນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍແຮງມື້ນີ້ ກະທາງຜິດວ່າມັນມາທາງໜຶ່ງ ເສືອກມາທາງໜຶ່ງ ຮອດບໍ່ໄດ້ຍິງຈ້ອຍ ມັນເຫັນ ໂຕບັກໃຫຍ່ສ່ຳຄວາຍ ຊ່ວຍຄັກຊ່ວຍແນ່ມື້ນີ້ ເປັນຕາ ລຸບກະລຸບພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸບແຮງ ຍິງນົກເຂົາສະຫວ່າກະຈັກຕົກໃສຊ້ຳ ຂ້າງອຸ່ມນີ້ບໍ່ ຕົກໃສ ເສຍດາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກໍບໍ່ໄດ້ຍິງ ໂອ້ ຈະໄປຕົກໃສຊ້ຳນີ້ກະ ເປັນແຕ່ຂົນ ຄ້າງໄວ້ພີ່ນ້ອງ ຄ້າງ ນີ້ ຍິງ ຢາກຍິງນົກນ້ອຍ ບໍ່ໄດ້ ຢາກຍິງນົກໃຫຍ່ ໄດ້ຍິງນົກນ້ອຍ ໂອ້ຍ ເບິດກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ນົກຕົວດຽວ. ເສຍດາຍເດ້ ມາໃຫ້ຈົບເຈືອ ບໍ່ໄດ້ຍິງ. ມາແຫກໝານເລີຍພີ່ນ້ອງ <coughs> ນົກເຂົາລົງກິນເຂົ້າພຸ້ນລະ ແຫກໝານ ແຫກໝານ ໜຶ່ງແຕ້ມ.
ดาบ ตาย นกเขาแดงเพิ่นว่า แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง หมาน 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 ยามแลงพี่น้อง นกตุ้ง นกตุ้ง ยิงมาไกลๆ พุ้นล่ะ คิดว่าโปถืก จะถืกขาโปตายพี่น้อง ซ้ำกะบ่ถืกขาอีกซ้ำกะ โอ้ ดิ้นบับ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  ตอนบ่มาอีกเทื่อพี่น้อง แต้มหนึ่งยามแลงพุ้นล่ะ บ่ตาย ประมาณไปได้พี่น้อง ยิง 3 บาทไปไกลๆ หนึ่ง เรียบร้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่สโคปมันบ่เห็น มันอยากมืดๆ เด้อบ่ใส่ แบนบัด มันอยู่ไกลแบน บ่ไปจักเทื่อ เข้าหัวเรียบร้อย <laughs> พี่น้อง ไปจักเทื่อ เรียบร้อย ว่ามันๆ นกอีลุมเพิ่นว่า มันพี่น้อง เลาะท่งยามแลง ได้กลับแล้วแหละ มืดฟ้าขณะฝนมาละ ตัวหนึ่งถืกเจ็บพี่น้อง บินบำๆ ลงวางไฮ่นาตัว จะสิไปทางใดล่ะ ขาย้อนตะสะตะสะไป ยิงอยู่ไกล มันไกลโพด กลับเลยพี่น้อง ไหว ไหว มื้อนี้ช่วยแฮง ไปต่อสองหมาย มาก็บ่ได้ยิงจักหมาย หมายหนึ่งมันมา มันไกลแฮง บ่มีหม่องลี้ มาแล้วไปเลย เห็น ช่วย ช่วยมื้อนี้ ได้ได้ นกเขาชวากับนกเขาแดง เบิดเท่านั้น ลุบลุบ ได้สองแต้มตาเปียกพี่น้องเบิดเท่านี้ มาแต่เช้า ลุบลุบลุบแล้วกลับไปแหละ สวยนะ